รับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในเรื่องของคริปโตกันอีกแล้วนะ ตามที่คาดนะครับ อย่างที่เคยเล่าไว้ว่าวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยราคาเหรียญจะเริ่มขยับ และก็เป็นไปตามนั้น เพราะว่ามันเป็นช่วงของปลายปลายเดือนถูกไหมครับ ราคาในส่วนของตัวเครือข่าย Terra เองก็ขยับขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ชุมชนก็กำลังถืออยู่ในตอนนี้ถูกไหมครับ และส่วนของ ustc นะก็ขยับขึ้นมาที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะขยับลงมาบ้างแล้วนะครับ และข่าวแรกนะครับเราไปที่ในส่วนของ Binance กันเลยนะครับ Binance ถือครอง Shiba Inu มากกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านล้านเป็นทุนสำรองนะ อันนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับ ในส่วนของ Binance เนี่ยถือหุ้นเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในส่วนของ Shiba Inu เนาะ โดยปริมาณสำรองของ Binance ตามข้อมูลของ CoinMarketCap เนาะ แสดงกระเป๋าเงิน เจ็ด ใบของ Shiba Inu มากกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญมีม ซึ่งเป็นเงินมูลค่าประมาณ แปดร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ ในขณะที่มีการแคปภาพหน้าจอออกมานี้ก็ราคาอาจจะหรือว่าเหรียญอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เพราะว่ามันก็มีขึ้นมีลงมีขายเข้ามีขายออกประมาณนี้ถูกไหมครับ โดยกระเป๋านะครับที่ใหญ่ที่สุดประมาณ ห้าสิบหกจุดเก้า ล้านล้านชิบะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ CoinMarketCap เนี่ยเขาจะจับในส่วนของกระเป๋าที่มีประมาณ หนึ่งแสน ขึ้นไปนะผู้ที่ถือครองประมาณนั้นเขาจะจับข้อมูลนี้ แต่ว่าในส่วนของกระเป๋านี้ของ Binance เนี่ยที่มีปริมาณ เจ็ด ใบเนี่ยก็ถือครอง shibainu เนี่ยเป็นทุนสำรองไว้มากพอสมควร นั่นหมายความว่าไงนะครับ มันหมายความว่าจากข้อมูลของ shibainu ทั้งหมดครับที่ Crypto Basic เนี่ยเขาได้เอาออกมาประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการถือครองเหรียญทั้งหมดของ Binance เนี่ย ซึ่งมันเป็นที่น่าประทับใจว่าในส่วนของโครงการของ shibainu เนี่ยอาจจะมีความมีอนาคตต่อไปในอนาคตก็ได้ เพราะว่า shibainu เนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นเหรียญมีมถูกไหมครับ แม้ว่าปีนี้เขาจะไม่ได้สร้างผลตอบแทนให้เป็นหลักล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกับปีที่แล้ว แต่ว่ามันก็มีการใช้มากขึ้นในส่วนของเกมที่ออกมาถูกไหมครับ การกระจายเครือข่ายในส่วนของการซื้อขายจับจ่าย now payment หรือว่าในส่วนของการทำธุรกรรมนะครับในการโอนข้ามประเทศ หรือว่าในส่วนของการใช้ท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ shibainu ก็กระจายไปสู่โลกนั้นแล้วครับ และนะครับในส่วนของที่จะถึงมานี้นะคือในส่วนของวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด เนาะที่จะมีการประชุมครั้งใหญ่ของ shibainu นะครับในการประชุมเรื่องของการระดมทุนในส่วนของ Metaverse หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกว่าเป็นหลายพันคนแล้วก็หลายร้อยบริษัทเลย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีครับที่ Binance เนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะ จับ shibainu เอาไว้นะ ซึ่งก็เป็นข่าวที่ดีสำหรับใครที่ซื้อเหรียญออกมานี้เอาไว้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Vitalik Buterin เนี่ยเขาก็แสดงความประทับใจและประหลาดใจนะว่าที่มีการคนเข้ามาซื้อ shibainu ซึ่งมันเป็นเหรียญมีมมากขนาดนี้นะ ซึ่งเขาก็เคยกาว shibainu มาก่อนอันนี้ถูกไหมครับ และ Vitalik Buterin เขาก็ยังถือ shibainu เอาไว้ด้วยนะ ก็อาจจะเป็นข่าวดีว่า shibainu จะกลับมา แล้วก็อาจจะไปได้ไกลนะครับกว่าที่เราจินตนาการไว้ก็ได้ และในส่วนของ ซี อี โอ ของ Kraken ครับกล่าวโจมตี Binance นะครับว่าระบบ Proof of Service เนี่ยที่มันเป็นอะไรที่มันไร้สาระครับหรือว่าสงคราม Exchange อาจจะกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็โดย ซี อี โอ ของ Kraken นะครับก็ได้โจมตีในส่วนของที่ Binance กำลังทำในส่วนของ Proof of Reserve เนาะก็ที่จะเป็นการนะครับบอกถึงการถือ เหรียญหรือว่าถือทรัพย์สินอะไรไว้หนี้สินหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าเงินทุนสำรองไว้เพื่อที่ทุกคนนะหรือว่าผู้ตรวจสอบหรือว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ว่าเออ Binance นะสมมติ Binance นะ Binance นะมีถือเหรียญอะไรไว้บ้าง Bitcoin เท่าไหร่ Ethereum เท่าไหร่เงินสดเท่าไหร่หุ้นเท่าไหร่หรืออะไรพวกนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบทำสภาพคล่องหรือว่าหนี้สินหรือว่ากำไรในส่วนของ Exchange เนาะเพื่อที่จะเป็นการความโปร่งใสเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบ เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะซึ่ง Binance เขาพยายามทำตรงนี้เพื่อให้คริปโตมันเกิดความโปร่งใสว่าเออเขามี Bitcoin อยู่เท่านี้มี Ethereum อยู่เท่านี้มีนั้นนี่นู่นเท่านี้เพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจจากผู้เทรดหรือว่านักลงทุนมากขึ้นเนาะแต่นะครับก็มีการโจมตีว่าการทำแบบนี้มันก็ไร้สาระมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกซึ่ง Binance เขาพยายามจะเผยออกมาว่าเฮ้ยเขาจริงใจนะเขาเขาที่จะอยากจะให้เห็นมาว่าเออเขาเนี่ยแบบมีเงินทุนอยู่ตอนนี้เขาไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเขาแน่นอนเพราะว่าเขามีเงินขนาดนี้เขาสามารถรับผิดชอบได้อะไรได้คือมันก็เป็นอีกความหนึ่งนะครับที่เราอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เพราะว่าเออถ้าเกิดเราจะไปใช้บริการอะไรเนี่ยก็อย่างเฮ้ยเราก็ต้องเข้าไปดูก่อนว่าเอ้ยบริษัทนี้นะครับหรือว่า exchange เนี่ยเขามีถือทรัพย์สินอะไรไปบ้างทรัพย์สินนั้นที่เขาถือเนี่ยมันดูมีอนาคตไหมมีปริมาณเท่าไหร่เพียงพอที่จะเอามาใช้จ่ายหรือว่าจัดสรรนะครับที่จะให้แปลงเป็นเงินสดหรือว่าสภาพคล่องในอนาคตถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่คนที่ไม่อยากทำเรื่องนี้ก็มีอยู่หลายคนนะไม่ใช่แค่ในส่วนของ Kraken นะครับก็ยังมีส่วนของจุดจุดจุดด้วยเพื่อนๆลองไป search ดูนะที่มันเป็นแบบ scale scale อ่ะชื่อแบบ scale scale อ่ะเออเขาไม่อยากเปิดเผยเนื่องจากว่าก็ต้องเข้าใจเขาว่าในส่วนของ Exchange หรือว่าในส่วนของคริปโตเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าฟอกเงินก็ได้ถูกไหมครับมันมันแบบคือมันก็ไม่ค่อยได้โปร่งใสมากขนาดนั้นถูกไหมครับก็ยังมีการทำธุรกรรมที่มันไม่ดีอยู่ซึ่งอาจจะมีหลายๆคนที่หรือว่านักธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขาไม่อยากที่จะให้ข้อมูลส่วนนั้นออกมาถูกไหมครับเพราะว่านั่นแหละครับแล้วก็ยังมีบางคนกล่าวอ้างว่าการทำแบบนั้นอาจจะเป็นการเปิดเผยทำให้ถูกโจมตีได้ง่ายซึ่ง ในส่วนของหลายคนเขาอาจไปอธิบายว่าเออมันไม่ได้การถูกตีโจมตีได้ง่ายหรอกถ้าเกิดเขาแฮกได้ต่อให้รู้ว่าจำนวนเงินมีมากมีน้อยแค่ไหนเขาก็เอาไปมันขึ้นอยู่กับว่าเขาแฮกได้หรือแฮกไม่ได้แค่นั้นเองคุณต้องควรไปตั้งหรือว่าไปโฟกัสในส่วนของวิธีการอย่าให้คนอื่นแฮกได้แค่นั้นส่วนเงินที่มันอยู่ใน exchange เนี่ย คือถ้าเกิดแฮกเกอร์เข้ามาได้ต่อให้มันมีอยู่แค่เหรียญเดียวหรือสองเหรียญมันก็เอาออกไปซึ่งมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเปิดเผยว่ามีมากน้อยแค่ไหนแล้วมันไม่เอาไปถูกไหมมันไม่ได้บอกว่าคุณมีมากผมเอาคุณคุณมีน้อยผมเอาคุณไม่เกิดมันแฮกใครได้มันเอาคนนั้นไปแหละไม่เกี่ยวกับว่าเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยหรอกอะไรประมาณนั้นนะอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นสงครามในส่วนของ Exchange ก็ได้ที่กำลัง ขับเคี่ยวกันอยู่ณขณะนี้นะครับ และในส่วนต่อมาครับราคาเหรียญ Dogecoin พุ่งอย่างรุนแรงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังมีกระแส Vitalik Buterin ร่วมมือกับ Elon Musk พัฒนา Dogecoin นะโดย Vitalik Buterin เนี่ยเขาได้บอกว่าเขาเนี่ยยินดีเลยที่จะจ่ายแปดนะครับดอลลาร์ต่อเดือนเพื่อที่จะให้ Elon Musk เนี่ยทำการที่จะ พัฒนาที่ Elon Musk เคยใช้ไว้คือในส่วนของเอาบอทออกไปในส่วนของการจับจ่ายหรือว่าการทำธุรกรรมหรือว่า now payment หรืออะไรก็แล้วแต่บน Twitter นะอ่าที่ Elon Musk จะเอาเหรียญคริปโตเข้าไปในนั้นก็เป็นอะไรที่ดีนะครับโดยเขามีรายงานว่าผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum แล้วก็ Elon Musk ของ ซี อี โอ Tesla เนี่ยเขาได้ร่วมมือกันในการอัปเกรด Dogecoin เนาะคือเอา Dogecoin เนี่ยที่จะกลับมานะครับเอามาใส่ในส่วนของ Twitter เนาะอันนี้ก็อนาคตของ Dogecoin ผมว่าไปได้ไกลนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็พยายามที่จะเข้าไปเก็บไว้เหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะเพราะว่า อยากจะรอดูนะครับหลังจากวันที่ห้าไปก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ราคานี้ก็น่าที่จะสนใจอยู่พอสมควรนะโดยผลของ Dogecoin ก็ที่เกิดการทวิตแบบนี้ออกมาก็พุ่งขึ้นไปทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะก็ทำให้ใครหลายคนที่ถือไว้ตอนที่ประมาณสองบาทเนี่ยก็โอเคน่าจะยิ้มได้กันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ด้วยสาเหตุนั้นนะครับอาจจะไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้ Dogecoin พุ่งสูงขึ้นนะครับโดย Elon Musk เขาแง้มออกบอกว่าจะสร้างสมาร์ทโฟนขึ้นมาเองหากในส่วนของ iOS และ Android ยังคงเก็บค่าธรรมเนียมจาก App Store สูงเกินไปซึ่งอาจจะทำให้ในส่วนของ Dogecoin เนี่ยพุ่งจากข่าวนี้ด้วยก็ได้นะครับ ซึ่ง Elon Musk เขาก็ได้ถูกถามว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับมากเกินไปที่จะให้ใช้ในส่วนของบริการหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันสูงเกินไปเนาะเขาบอกว่าเขาจะทำยังไง Elon Musk เขาก็ได้ตอบบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาจริงเขาจะสร้างจะสร้างสมาร์ทโฟนของตัวเองขึ้นมาซะนะครับโดยคำถามนี้เขาบอกว่าระบุว่าถ้าเกิดทาง iOS และ Android เนี่ยยังคงเก็บค่าธรรมเนียมจาก App Store สูงเกินไปนะครับหรือว่าผูกขาดแบบนี้ไปเรื่อยๆเขาจะผลิตสมาร์ทโฟนของตัวเองขึ้นมาก็ได้เนาะอ่าซึ่งมันก็จะมาตรงกับข่าวนี้ครับว่าโทรศัพท์มา Tesla พี ไอ Phone ของ Elon Musk กำลังถูกพัฒนาและเราอาจจะได้เห็นมันในเร็วนี้เนาะโดยบริษัทของ Tesla ของ Elon Musk ได้สร้างกระแสต่างๆขึ้นมามากมายนะเพราะว่าเขาเป็นในส่วนของเทคโนโลยีเนาะนะครับแล้วก็ Tesla ก็ได้กลับมาพูดถึงอีกครั้งในส่วนของข่าวลือเกี่ยวกับในส่วนของสมาร์ทโฟนของบริษัท Tesla ที่ชื่อว่า Tesla Pi iPhone เนาะก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับว่าที่ทำให้ในส่วนของ Dogecoin นี้ราคาพุ่งสูงขึ้นต้องย้อนกลับไปแบบนี้ครับว่าในส่วนของ iOS และ Android เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าตลาดเนาะซึ่งนะครับ มันก็มีในส่วนของเจ้าอื่นโผล่มาอีกทีหนึ่งก็ส่วนของอ่า Windows Phone ถูกไหมครับแล้วก็มีในส่วนของ Kirin ของ Huawei อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโผล่มาเรื่อยๆเนาะจากการที่อ่าเราใช้อยู่แค่สองค่ายนี้อาจจะมีค่ายอื่นกลับมาแต่ว่าในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆหลักๆก็ในส่วนของ Apple แล้วก็ในส่วนของ Android นี้ก็น่าจะมีมากกว่าพอสมควรเนาะโดยสเปคคร่าวๆนะครับของ Tesla Phone นั้นยังไม่ถูกปล่อยออกมานะครับยังเป็นอาการแต่ข้อมูลนี้ก็อาจจะเป็นไอที่เป็นสเปคของมันก็ได้เนาะโดยในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น โอ แอล อี ดี ในขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับก็ในส่วนของตัว เพื่อนๆก็อาจจะดูเองครับในส่วนของ แรม ในพวกนี้ก็แปดกิกนะครับในส่วนของ Memory Card อะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณห้าร้อยสิบสองเนาะก็กล้องนี้ก็อยู่ราว สี่สิบ ล้านเนาะพิกเซลอะไรเงี้ยแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์อะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆนะอาจจะยังไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับในส่วนของ Tesla Phone เนี่ยอาจจะมีระบบปฏิบัติการของตัวเองขึ้นมาก็ได้นะ อย่างเช่นในส่วนของ Windows Phone ขึ้นมาถูกไหมหรือว่ามี Kirin ขึ้นมาถูกไหมนอกจาก iOS และ Android นะครับถ้าเกิดว่ายังมีการเก็บค่าธรรมเนียมที่มันสูงในส่วนของ App Store มากแบบนี้นะโดยนะครับเขาอาจจะซุ่มพัฒนาในส่วนของระบบปฏิบัติการของตัวเองอยู่ก็ได้นะอันนี้เราก็ยังไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเกิดมาขึ้นมาจริงอาจจะมีแอปพื้นฐานที่ติดแบบเครื่องอย่างแอปในส่วนของ Dogecoin Wallet ก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้ Dogecoin เขาก็มี กระดานของเขาอยู่แล้วถูกไหมครับเออเพิ่งมีมาเองแล้ว Tesla ก็มีในส่วนของสมาร์ทโฟนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าล็อกก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Tesla เนี่ยวางแผนให้มันเข้าล็อกมีหรือเปล่าเมื่อก่อนเป็นเหรียญมีมต่อมามีกระดานมี wallet ของตัวเองมีสมาร์ทโฟนก็มีติดมาเป็นเครื่องแบบพื้นฐานเลยอย่างนี้ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะก็ไม่ใช่แค่ส่วนของ Elon Musk นะที่เขาทำสมาร์ทโฟนนะว่าถ้าเกิดเราไปยินยินในส่วนของอ่า Solana เขาไหมเขาจะมีการทำสมาร์ทโฟนเหมือนกันถูกไหมครับอ่าที่มีวางออกมาจำหน่ายอะไรเงี้ยก็ในส่วนของอ่าคริปโตเขาก็มีเหมือนกันหลายๆเจ้าเนาะถ้าเกิดว่า Elon Musk เขาสร้างสมาร์ทโฟนขึ้นมาจริงๆก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวอาจจะเป็นเหมือน Cyber Truck เอ่อ Cybertruck เลยก็ได้ถูกไหมเราจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกมาคล้ายๆกับแบบว่าอ่า Android หรือ iPhone กึ่งๆแบบลูกครึ่งแบบนี้ก็ได้อันนี้เรายังไม่ทราบเนาะแต่ก็อยากให้มีระบบปฏิบัติการใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่อยากจะได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆบ้างนะถามว่ามีระบบปฏิบัติการใหม่ๆเกิดขึ้นมามันดียังไงมันก็ดีหลายๆอย่างที่เราสามารถที่จะใช้หรือว่าพัฒนาในส่วนของแอปพลิเคชันไปกับระบบปฏิบัติการนั้นซึ่งเมื่อก่อนเราบอกว่าในส่วนของ Windows มันเจ๋งแล้วถูกไหมต่อมาก็มี Android ถูกไหมต่อมาก็มี iOS ถูกไหมเจ๋งก็มีต่อมาก็มีส่วนของ Kirin ถูกไหมมันก็จะมีการพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับถ้าเกิดมีระบบปฏิบัติการตัวใหม่ก็สามารถทำให้เราเลือกที่จะใช้ระบบปฏิบัติการนั้นในการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต่อไปได้นะก็ต้องขอย่อย้อนกลับไปแบบนี้ครับว่าเมื่อก่อนเนี่ย iOS เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ากับใครได้เลยถูกไหมครับค่อนข้างที่จะสันโดษไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโอนบลูทูธหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเขาจะเป็นเฉพาะของเขาหรือแบบไม่มีใครสามารถจอยกับเขาได้แต่ Android เนี่ยคนใช้มากกว่าเพราะว่ามันสามารถเข้ากับใครก็ได้บลูทูธส่งไฟล์หรืออะไรก็ได้ง่ายสะดวกรวดเร็วถูกไหมครับแต่ว่าในส่วนของ Android ในส่วนของที่เขาเป็นความหลากหลายเขาก็เลยไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยสักอย่างในส่วนของ Apple นะครับเขาโดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่งนี่ปุ๊บเขาก็เด่นเป็นที่หนึ่งในเรื่องนั้นเลยก็เลยทำให้ได้อย่างและเสียอย่างต่อมาก็มีในส่วนของ Windows นะครับที่ย่อระบบปฏิบัติการมาใส่ในส่วนของสมาร์ทโฟนก็ดูดีไปอีกแบบแต่ก็แอปพลิเคชันอะไรมันก็น้อยลงไปถูกไหมครับอ่าต่อมาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆในส่วนของ iOS ก็สามารถที่จะทำส่งข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้ง่ายเหมือนกับ Android ขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบปฏิบัติการใหม่เกิดขึ้นมาก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองเพราะว่าอาจจะมากินส่วนแบ่งการตลาดเพราะว่าการที่มีได้หลายเจ้ามันก็ทำให้ในส่วนของการแข่งขันของราคามันเกิดขึ้นมาได้เองอย่างเช่นค่ายมือถือที่มีหลายๆเจ้าถูกไหมครับมันก็จะดีกว่ามีแค่เจ้าเดียวหรือสองเจ้าถูกไหมครับหรือว่าจะเป็นสัญญาณมือถืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมยิ่งถ้าเกิดว่า Elon Musk เนี่ยเขาทำระบบปฏิบัติการใหม่เกิดขึ้นมา อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ฟังก์ชันใหม่ๆ ลูกเล่นใหม่ๆ เกิดขึ้นมาก็ได้ แน่นอนครับ สายเทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องวือหวาแล้วก็ว้าวพอสมควร โดยเฉพาะตัวผมเองก็รู้สึกว่า เออ มันจะเป็นยังไงนะ นอกจาก Windows นอกจาก Linux นอกจาก Kirin นอกจาก iOS นอกจาก Android มันจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงอีกหรือเปล่า อันนี้ก็น่ารอติดตามชมกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย